ของเล่นใหม่ของบรรดาเด็กๆ
อย่ากวนมัน
กินใหญ่เลยเฮ้ยกินใหญ่เลยเฮ้ย นี่เป็นไงของเล่นใหม่ของลูกสาวลูกชาย ก็กินใหญ่เลยเอาออกมาเล่นดูสิคะ เพื่อนๆ จับเล่นเป็นของเล่นไปเลยค่ะ นี่เราจะเล่นแบบนี้บ่อยๆมาก จนเขาชินเลยจ้า กินเก่งจังเลยกินจนพุงกางหมดแล้วเนี่ย กินให้มันน้อยๆหน่อยลูกเอ้ย หาให้กินไม่ไหวแล้วอันนี้กินสาลี่ เขาชอบกินสาลี่นะคะผลไม้ก็ชอบหญ้าก็ชอบ ย่าจะชอบกินหญ้าขนค่ะ หญ้าขนแบบนี้ค่ะจะมีรสชาติหวาน ของเขาแหละเขาชอบดูเขากินดีคะ กินแบบไม่บรรยะบรรยังเลย กินจังเลยลูกเอ้ยกินให้มันน้อยๆหน่อย เฉาก๊วยกินเยอะ เดี๋ยว กินหญ้าเป็นอันเลย อันนี้ก็ตามแทะใหญ่เลย นี่ กินหมดยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วกินเยอะแท้น้องมัด
กินอย่างเปลือก
ไปนั่งตรงนั้นปะ ดูสิคะ ดูการกินของเฉาก๊วยสิคะ เฉาก๊วยนี่ไม่ได้สะทกสะท้านเลยนะไม่ได้ตื่นอะไรเลย นางกินแบบอย่างอร่อยอร่อย มีอะไรนางก็กิน กินหมดค่ะ กินแบบว่ากินช้างไม่ให้เหลือกินเสือไม่ให้อิ่ม <laughs> ดู นางกินนะ นางสมชื่อไหมล่ะคะนางชื่อเฉาก๊วยนะคะ นางอายุวัย6 เดือนค่ะ อันนี้คือหนูตะเภาอายุวัย6 เดือนนะคะนี่ก็ วัย6 เดือนเหมือนกันค่ะ กินเยอะกินเยอะอันนี้กินหมดละเหลือแต่เปลือกละ กินเยอะอ่ะหนูกินเยอะอ่ะหนูกินเยอะแต่เปลือกแล้วเนี่ยฮะกินมันน้อยๆหน่อยลูก เหลือแค่นี้แล้วเนี่ยเห็นไหม ดูหน้าตาที่เนี่ยดูหน้าตาสิ กินไม่ได้สนใจอะไรเลย อันนี้เหมือนกันกินก็ไม่สนใจอะไรเลย ดูสิคะ
กินอยู่ไหมเนี่ย
ดู กินจนพุงนี้ป่องไปหมดแล้วเนี่ยมันกินเยอะไปไหมเฉาก๊วย กินเยอะไปไหมดู อ๋อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กินอย่างเดียวเลยเนาะลูกเนาะ กินจนป่องหมดแล้วเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ยหมดแล้วหากินแล้วหาใหญ่เลยเอา หาใหญ่เลยเอาของกินหมดแล้วเอา อันนี้ลองมากิน อันนี้อะไรสาลี่ โอ้ยกินอีกแล้ว น้อยๆหน่อยมั้งลูกเฉาก๊วย ไว้เอ้ย กินแค่นี้พอแล้วลูก แม่จะเลี้ยงไม่ไหวแล้ว ส่วนอันนี้ลูกชาย ถืออะไร ชื่ออะไรนะลูก
จริงครับ
ฮาร์ป ชื่อฮาร์ป นั่นๆๆกินอย่างเดียวเลย กินอย่างเดียว
หมดแล้วแป๊บเดียวเองหมดแล้ว
ผสม แป๊บเดียวกินหมดแล้ว สมชื่อเลยนะ เนี่ยฮาร์ปเนี่ย โอ้โห เคี้ยวจุบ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 ใหญ่เลยอะ อ่ะให้กินแล้วแล้วก็
เห็นไหม กัดทีเดียวร่วงเลย
กินเก่งทั้งคู่เลยค่ะ อันนี้เราก็จับมาให้เล่นแค่2ตัวนะคะ เพราะว่าเราอุ้มทีเดียวหลายตัวไม่ไหว เผื่อเขาหลุดมือกลัวแมวเอาเข้าไป <laughs> เนี่ยดูสิคะ กินแบบตั้งใจกินมากเลยค่ะ อันนี้คือเฉาก๊วยค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้ชื่อฮาร์ปนะคะ วัย6เดือนค่ะ หนูตะเภาวัย6เดือนค่ะ กำลังน่ารักเลยนะคะเพื่อน
หมดแล้ว
ๆ ยายบุ๋มสวัสดีจ้า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ